梦境中，谁徘徊在身前？
ตอนนั้น หวนหวนแกล้งเสี่ยวเสี่ยวไม่ใช่เสี่ยวเสี่ยวแกล้งหวนหวนพวกเราทุกคนใส่ร้ายเสี่ยวเสี่ยวเป็นหวนหวนของตระกูลเจียงเธอให้เงินเราให้เราไปจัดการกับเธอเสี่ยวเสี่ยวเมื่อปีที่แล้วพูดความจริงหวนหวนทำไมถึงใจโหดเหี้ยมขนาดนี้ให้คนอื่นแกล้งเสี่ยวเสี่ยวเธอยังคงเป็นลูกสาวที่ฉันเลี้ยงดูเป็นลูกสาวบุญธรรมที่เลี้ยงมาหลายปีใช่ไหมเสี่ยวเสี่ยวเป็นความผิดของเราทั้งหมดเป็นความผิดของพ่อทั้งหมดขอให้เธอให้อภัยพวกเรานะพ่อรับประกันจากนี้ไปจะพยายามชดเชยเธอให้ดีที่สุดเสี่ยวเสี่ยวขอร้องเธออย่าไปให้อภัยแม่เธอได้ไหมไม่จำเป็นฉันก็จะไม่ให้อภัย เสี่ยวเสี่ยว ช่วยด้วยช่วยฉันพวกคุณปล่อยเธอไม่งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจลูกสาวแท้ๆที่ตระกูลเจียงหามาเจียงเสี่ยวเสี่ยวกลับดีกว่าลูกสาวบุญธรรมหวนหวนยังสวยกว่าด้วยยังทำอะไรอยู่ไปเลยหวนหวนเราไปกันเถอะ โอ้พวกคุณปล่อยฉันมานี่เลยสาวสวยฮ่าฮ่าพวกคุณปล่อยฉันหวนหวนคุณกำลังทำอะไรอยู่ฉันคือพี่สาวของเธออย่าเรียกกันสนิทสนมขนาดนี้เราไม่ใช่พี่น้องที่แท้จริงถึงแม้ว่าเธอจะเป็นลูกสาวแท้ๆส่วนฉันเป็นแค่ลูกสาวบุญธรรมเห็นเธอลำบากอยู่นอกบ้านมาหลายปีแล้วฉันไม่อนุญาตให้เธอกลับมาทวงมรดกจากฉันเอาเธอออกไปอะฮ่าฮ่าปล่อยฉันเถอะรอให้เธอกลับมาฉันจะสอบถามเธออย่างละเอียดเกิดอะไรขึ้น พ่อ อย่าเรียกฉันว่าพ่อฉันไม่ใช่แบบเธอลูกสาวใจคอโหดเหี้ยมเธอเป็นคนหาคนมาแกล้งน้องสาวของเธอหวนหวนใช่ไหมฉันไม่ได้ทำหวนหวนเป็นคนหวังร้ายกับฉันจนถึงตอนนี้เธอยังไม่สำนึกผิดใช่ไหมเธอยังจะใส่ร้ายหวนหวนอยู่หรือถ้าเธอชั่วร้ายขนาดนี้ช้างเก๋อส่งเธอไปที่ศูนย์อบรมสั่งสอนไม่รู้จักเห็นความผิดของตัวเองห้ามกลับมาพ่อพี่ฉันไม่ใช่ ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้แกล้งหวนหวนพ่อ
望见你，远在
แผลเป็นบนตัวเธอและปัญหาในหัวใจของเธอล้วนเป็นของเราของขวัญที่ส่งให้เธอถ้าเธอมีโอกาสออกไปอย่าลืมเราเธอยังไม่รู้ใช่ไหมเธอไม่ใช่แค่ถูกส่งมาจากตระกูลเจียงเราถึงได้ทำแบบนี้กับเธอเป็นเพราะหวนหวนให้เงินเรามา
花笑颜，
เสี่ยวเสี่ยวทั้งหมดเป็นความผิดของพ่อถ้ารู้ว่าเธอจะเข้าศูนย์อบรมสั่งสอนตอนนั้นฉันไม่ควรส่งเธอกลับกลับไปที่ตระกูลเจียงของพ่อแม่แท้ๆของเธอเสี่ยวเสี่ยวไปกลับบ้านกับพ่อพ่อจะชดใช้ให้เธออย่างดีได้ไหมพ่อตอนนี้ฉันยังไม่สามารถกลับกับเธอได้ทำไมตอนอยู่ที่ตระกูลเจียงมีแต่ย่าที่รักฉันมากที่สุดตอนนี้ท่านป่วยหนักอีกสามวันท่านจะเข้ารับการผ่าตัดฉันจะไปพบท่านเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนั้นจะตัดสัมพันธ์กับตระกูลเจียงกลับกับเธอตระกูลเจียงทำกับเธอแบบนี้เธอยังจำได้ไหมคุณยายจากตระกูลเจียงเด็กดีแบบนี้ตระกูลเจียงทำไมถึงทำกับเธอแบบนี้ได้
在身前，
ตอนที่เสี่ยวเสี่ยวอีกสามวันพ่อจะมารับเธอ
远在古亭前。
เสี่ยวเสี่ยวคุณชายเจียง เธอเรียกฉันว่าอะไร คุณชายเจียง อยู่ที่ศูนย์อบรมสั่งสอนมาสี่ปี เธอยังไม่เรียนรู้กฎระเบียบเลยหรือ สี่ปีที่แล้ว เป็นคุณพูดออกมาจากปากเอง ไม่มีน้องสาวคนนี้ ฉันก็ไม่ใช่คนตระกูลเจียง ฉันขอร้องคุณ อย่าเอาฉันไปที่ศูนย์อบรมสั่งสอน ได้ไหม คุณใช้ชีวิตอย่างไม่มีระเบียบมาหลายปี ท้องก็เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมกลโกง เราจะส่งคุณไปที่ศูนย์อบรมสั่งสอน ก็เพื่อให้คุณดีขึ้น พี่ พี่ฉันขอร้องคุณเชื่อฉันได้ไหม ฉันขอร้องคุณ ฉันคือน้องสาวแท้ๆของคุณ ฉันไม่เคยหาคนมาทำร้ายหวนหวน พี่ คุณเชื่อฉันไหม จนถึงตอนนี้คุณ ยังไม่ยอมรับผิดอีกเหรอ คุณยังอยากปฏิเสธอีกเหรอ ฉันเจียงฉางเกอ ไม่มีน้องสาวที่ชั่วร้ายแบบคุณ คุณก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามาในบ้านตระกูลเจียงเรา พี่เก่า อย่าเอาฉันไปที่ พาออกไป พี่ ฉันไม่เอา พี่ ฉันไม่อยากเข้าไปที่ศูนย์อบรมสั่งสอน พี่ อย่า พี่ คุณอย่าเอาฉันไปที่ศูนย์อบรมสั่งสอน พี่ ฉันไม่อยากเข้าไปที่ศูนย์อบรมสั่งสอน อยู่ในนี้สี่ปี คุณไม่มีโอกาส ใคร่ครวญตัวเองไหม ใคร่ครวญเรื่องอะไร ใคร่ครวญว่าถ้าสี่ปีที่แล้วฉันไม่กลับไปที่ตระกูลเจียง จะไม่มีแบบนี้ใช่ไหม ถูกส่งไปที่ศูนย์อบรมสั่งสอน คุณ ช่างเถอะ ทุกคนที่บ้านรอเธออยู่ ขึ้นรถ คุณผู้หญิง ที่นั่งของคุณอยู่ด้านหลัง ฉันไม่ใช่คนเจียงมาเป็นเวลานานแล้ว นั่งด้านหน้าถึงจะถูกกฎ เสี่ยวเสี่ยวเธอบอกไม่ใช่คนเจียงตลอดเลย เสแสร้งไม่จริงใจ แกล้งทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีใช่ไหม ถ้าเธอมีศักดิ์ศรี ก็ให้เดินกลับเองสิ เมื่อตะกี้ฉันไปเปิดประตูให้เสี่ยวเสี่ยว เธอไม่ยอมขึ้นรถฉัน ลูกสาวของฉันกลับมาแล้ว เสี่ยวเสี่ยวกลับมาแล้ว เสี่ยวเสี่ยวเธอกำลังทำอะไรอยู่ แม่ของเธอแค่ต้องการแสดงความเป็นห่วงเท่านั้น แค่สุขภาพของเธอเท่านั้น ไม่มีอะไร เสี่ยวเสี่ยวเธออยู่ที่ศูนย์อบรมสั่งสอนไหม ถูกกลั่นแกล้งใช่ไหม หรือมีใครแกล้งเธอเหรอ บอกแม่ได้ไหมว่าใช่ เธอ พี่สาวทำแบบนี้ได้ยังไง แม่แค่ต้องการแสดงความห่วงใยเธอ เสี่ยวเสี่ยวเธอออกจากศูนย์อบรมสั่งสอน ก็เสแสร้งทำตัวน่าสงสารต่อไป ก็แค่ในนั้น ได้พบความลำบากหน่อยเหรอ ทำเหมือนว่าเธอรับความทุกข์ เหมือนถูกกลั่นแกล้งอย่างมาก เสี่ยวเสี่ยวคุณกำลังโกรธเราที่ส่งคุณ ไปยังศูนย์อบรมสั่งสอนอยู่หรือเปล่า แต่เราก็ไม่อยากทำแบบนั้นเหมือนกัน ถ้าไม่ให้คุณได้เรียนรู้จากความเจ็บปวด คุณจะรู้ได้ยังไง ว่าตนเองทำผิด ตอนนี้เรื่องมันมาถึงจุดนี้ ความถูกและความผิดมันไม่สำคัญแล้ว คุณนายเฉิน คุณลุงเจียง ที่ฉันกลับมาครั้งนี้ ก็เพราะคุณยายป่วยหนัก ฉันอยากไปเยี่ยมท่าน คุณเรียกเราอะไร คุณอยู่ที่ศูนย์อบรมสั่งสอนสี่ปี กลับมาก็ไม่รู้แม้แต่ชื่อคนแล้วหรือ เสี่ยวเสี่ยวฉันคือแม่แท้ๆของคุณ เราทุกคนคือครอบครัวของคุณ การมีชีวิตให้คุณเกิดนั้นไม่สำคัญเท่าการเลี้ยงดู ตั้งแต่บัดนี้ไป คนที่เป็นญาติของฉันมีแค่พ่อบุญธรรม ของเลว แม้แต่พ่อแม่แท้ๆก็ไม่ได้จำ คุณอยู่ที่ศูนย์อบรมสั่งสอนสี่ปี สิ่งที่คุณเรียนรู้คือแค่นี้เหรอ แม่กับพ่อ ออกเพียงแต่คุณก็อย่าโทษเสี่ยวเสี่ยวเลย ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน ถ้าฉันไม่แย่งเสี่ยวเสี่ยว ตำแหน่งของคุณหนูตระกูลเจียง เธอก็จะไม่เป็นแบบนี้ หวนหวนนี่มันจะไปโทษคุณได้ยังไง นี่เป็นความผิดของฉันทั้งหมด ตอนแรกฉันไม่ควรทำแบบนี้ นำเธอกลับมา ตอนนี้ ฉันเข้าบ้านไปดูย่าหรือยัง ดีจัง ท่าทางแปลกๆแบบนี้ของเธอ ตั้งใจจะทำให้ฉันโมโหใช่ไหม ฉางเทียน วันนี้ร้อนแบบนี้ เข้าไปในบ้านก่อนแล้วค่อยพูดกัน ห้ามเข้า แม้แต่พ่อแม่แท้ๆยังไม่ยอมรับแล้ว เธอเข้าประตูนี้ไปมีประโยชน์อะไร ฉางเทียน เสี่ยวเสี่ยวเพิ่งกลับมาในวันนี้ ฉันกลับมาที่นี่เพื่อดูย่าเท่านั้น อยากเข้าบ้านหลังนี้ ได้ ก็อยู่ที่นี่ได้เลย สำนึกผิดอย่างจริงใจ เมื่อไหร่จะคิดได้ รู้ว่าผิด จะเข้าบ้านหลังนี้อีก เสี่ยวเสี่ยว แม่ ดีขึ้นหรือยัง ฉางเทียน เมื่อสี่ปีก่อนพวกคุณพูดว่า
四年前你们说让小小出国留学了，
ให้เสี่ยวเสี่ยวไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ทำไมถึงยังไม่กลับมา
现在还没回来。
เด็กคนนี้
这孩子从小流落在外，
ตั้งแต่เด็กต้องลำบากอยู่ข้างนอก เจอความลำบากมากพอสมควร
吃了不少，
พวกคุณต้องดีกับเธอหน่อยนะ
你们可要对他好点啊！
แม่สบายใจได้เลย เสี่ยวเสี่ยวคนนี้เป็นลูกสาวแท้ๆของฉัน ฉันทำทุกอย่างนี้ ทั้งหมดก็เพื่อให้เธอดีขึ้น เธอจะกลับมาในไม่ช้า เอาล่ะ
那
เสี่ยวเสี่ยว เกิดอะไรขึ้น เฮ้เกิดอะไรขึ้นหรอ ทำไมฉันได้ยิน
怎么听到有人叫小小的名字？小小是不是回来了？
เรียกชื่อเสี่ยวเสี่ยว เสี่ยวเสี่ยวกลับมาแล้วใช่ไหม แม่ไม่มีใครเรียกชื่อเสี่ยวเสี่ยว เธอนะฟังผิดแล้ว
不，
ไม่ มีคนเรียกชื่อเสี่ยวเสี่ยวจริงๆ
就是有人叫小小的名字，我肯定没听错。
ฉันมั่นใจว่าฟังไม่ผิด ฉันจะไปดู
我要看看
ว่าเสี่ยวเสี่ยวหลานสาวของฉันกลับมาหรือเปล่า
是不是我乖孙女回来了。
เฮ้ ทำไมไม่มีใครเลย
没有人呢，我刚才明明听到有人喊小小的名字。
ฉันเมื่อกี้ได้ยินชัดเจน ว่ามีคนเรียกชื่อเสี่ยวเสี่ยว แม่ฉันบอกแล้ว เธอฟังผิดแน่ๆ มา ช้าก่อน แม่ เธอจะต้องผ่าตัดเดี๋ยวนี้ ต้องพักให้ดีเสียก่อน รอให้หายดีหลังจากนั้น ก็จะได้เจอเสี่ยวเสี่ยว งั้นท่านพักก่อนเถอะ ฉันจะออกไปก่อน ดี ใครสั่งให้เธอพาเธอเข้ามา ข้างนอกอากาศร้อนเกินไป เสี่ยวเสี่ยวร่างกายจริงๆทนไม่ไหว ทนไม่ไหว ทนไม่ไหวก็ยอมรับผิดเถอะ ยอมรับความผิดของตัวเองอย่างจริงใจ ไม่อย่างนั้น ก็ให้เธอไล่ไปข้างนอก ยืนอยู่ใต้ตะวันต่อไป ฉันไม่ได้ทำผิดนี่ ฉันจะขอโทษทำไม พี่สาว ฉันมาช่วยเธอ ไม่ต้องเธอมาช่วย ฉันยืนเองได้ พี่สาว ฉันรู้ว่าเธอไม่ชอบฉัน แต่ฉันแค่ต้องการช่วยเธอ เธอดูสิ เธอยังยืนไม่มั่นคงเลย เจียงเสี่ยวเสี่ยว หวนหวนแค่ต้องการช่วยเธอ เธอทำแบบนี้มันก็เกินไปหน่อย
哥，
อย่าโทษเสี่ยวเสี่ยว เป็นความผิดของฉันเอง ถ้าฉันทำให้เสี่ยวเสี่ยวชอบฉันได้ เธอก็คงไม่ทำกับฉันแบบนี้ หวนหวน เธอจะพูดกับตัวเองแบบนี้ได้ยังไง เธอเป็นแค่เด็กสาวที่เติบโตนอกบ้าน เด็กป่าเกือบสิบปี เกิดมาพร้อมกับนิสัยไม่ดี ไม่ชอบใครเลย นี่เป็นเรื่องปกติ ใช่ ฉันเกิดมาตั้งแต่แรกเป็นแบบนี้ เธอในตอนนั้นก็ควรจะไม่คลอดฉันออกมา เธอพูดว่าอะไร เธอนี่มันชั่วจริงๆ อ้า ท่าน ดูเหมือนคุณหนูเสี่ยวเสี่ยวจะเป็นลม ด่วน ช่วยเธอไปห้องพัก กลับไปห้องไหน เอาเธอไปส่งที่ห้องเก็บของ ที่นั่น คือที่ที่เธอเคยอยู่มาก่อน ปล่อยให้เธออยู่ที่นั่น ให้เธอได้ทบทวนความผิดของตัวเองอย่างดี คุณหนู
大小姐，你醒了，
ท่านตื่นแล้ว ท่านหลับไปทั้งวันแล้ว
你都昏睡一天了。
คุณนายแก่ต้องไปโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัด
老夫人要去医院做手术，夫人呢吩咐我给您送几件衣服过来，让您换上。
คุณนายหลัก สั่งให้ฉัน นำเสื้อผ้าสักสองสามชิ้นมาส่งให้ท่าน ให้ท่านเปลี่ยนใส่ นี่คือขนมฟักทองที่คุณนายแก่ให้ทำเมื่อสองวันก่อน
这是老夫人前两天特意吩咐厨房做的桂花糕，说是小小大小姐如果回来了，就第一时间给您送过来。
สั่งให้ครัวทำขนมบัวลอย บอกว่า ถ้าคุณหนูเสี่ยวเสี่ยวกลับมา จะรีบส่งมาให้ท่านทันที ย่า มาที่นี่
来，
นี่คือยายของท่าน
这是奶奶啊，给您一个人做的桂花糕，可好吃了，
ทำขนมบัวลอยสำหรับท่านคนเดียว อร่อยมากเลย ทุกคนก็ไม่ได้มี
他们那都没有。
อืม อร่อยจริงๆ
好好吃啊！
แน่นอน
果然，
ย่าคือคนที่รักฉันมากที่สุดในโลก
奶奶就是这个世界上最最最最最疼我的人。
ขอบคุณนะ คุณหนู
大小姐，
ท่าน
您的身上，你说这些吗？
ท่านพูดแบบนี้เหรอ ไม่มีอะไร
说的，
นี่คือ
这是
ความทรงจำในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
这几年在
ที่ศูนย์อบรมสั่งสอน
管教所留下的纪念，
และนี่ ถ้าได้ถอดออก
是一旦摘下，
ฉันจะสูญเสียชีวิต
就会失去生命的外部心脏。
หัวใจภายนอก ใครกันแน่ที่ใจโหดเหี้ยมเช่นนี้
究竟是谁这么狠心，对您做出这样的事情？我要去告诉老爷夫人，
ทำสิ่งนี้กับท่าน ฉันจะไปบอกคุณชายและคุณนาย
让他们替您做主。
ให้พวกเขาตัดสินใจแทนคุณ ไม่ต้องแล้ว มันผ่านไปแล้ว และพวกเขาอาจไม่สนใจก็ได้ เสื้อผ้า แค่ชิ้นนั้นแหละ เสื้อผ้าชิ้นนี้
这件衣服，我记得是老夫人当时亲手给您做的。
ฉันจำได้ว่าเป็นคุณป้า ที่ท่านทำให้คุณด้วยมือของท่านเองตอนนั้น หยุด รู้ดีว่าวันนี้เป็นวันของคุณยาย วันที่จะเข้ารับการผ่าตัด แต่งตัวเหมือนไว้ทุกข์ หมายความว่าอะไร เสี่ยวเสี่ยว
小小，我不派人给你送衣服，
ฉันไม่ได้ให้คนไป ส่งเสื้อผ้าไปให้คุณหรือ ทำไมคุณยังตั้งใจแต่งตัวแบบนี้อยู่
何必穿成这样？
คุณรังเกียจเสื้อผ้าเหล่านั้น
你是嫌弃那些衣服是环环的是？
เป็นของหวนหวนใช่ไหม พี่สาว
姐姐，
เสื้อผ้าพวกนั้นเสื้อผ้าที่ฉันชอบที่สุด
那些都是我最喜欢的衣服，
บางตัวเพิ่งใส่แค่ครั้งเดียวเท่านั้น
有的只穿了一次，
เสื้อผ้าไม่สกปรก
衣服
คุณสก
脏。
พี่สาว ฉันรู้ว่าคุณไม่ชอบฉัน เกลียดฉัน แต่ก็ไม่ควรในวันที่คุณยายเข้ารับการผ่าตัดแบบนี้ แต่งตัวแบบนี้นะ หวนหวน เอาเรื่องอะไร มาตกที่ตัวเอง เสื้อผ้าของคุณหญิงเจียง เธออยากรังเกียจ ก็สมควร ช้างเก๋อพูดน้อยลงหน่อย แม่ ฉันพูดผิดเหรอ ไม่ใช่ว่าเธอพูดอยู่ตลอดเวลาหรอกนะ ตัวเองไม่ใช่คนตระกูลเจียงเหรอ เด็กสาวป่าเถื่อนคนหนึ่ง จริงๆแล้วไม่สมควรใส่เสื้อผ้านั้น พอแล้ว ถ้าเธออยากใส่แบบนี้ ก็ปล่อยให้เธอไปเถอะ วันนี้ยายจะผ่าตัด รีบเข้าไปเถอะ การผ่าตัดผู้ป่วยประสบความสำเร็จมาก พรุ่งนี้ก็จะออกจากโรงพยาบาลได้อย่างราบรื่นแล้ว ย่า พรุ่งนี้ หลังจากคืนกำไลให้ยาย ฉันก็จะออกจากตระกูลเจียงอย่างเด็ดขาด จะไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลเจียงอีกต่อไป พ่อ แม่ พวกคุณมาดูเร็ว กำไลที่สืบทอดจากตระกูลเจียง อยู่ที่มือของพี่สาว พูดอยู่ตลอดว่ามาที่นี่เพื่อเยี่ยมยาย ที่แท้ก็มาที่นี่เพื่อขโมยของ กำไลนี้ไม่ได้เห็นแม่ใส่มาหลายปีแล้ว จะมาอยู่ที่มือเธอได้ยังไง เสี่ยวเสี่ยวเธอไปเรียนรู้การขโมยมาจากไหน ฉันไม่มี กำไลนี้จริงๆแล้วคือยายให้ฉัน
是奶奶给我的。
ของที่ไร้สาระ เรื่องมันเป็นแบบนี้แล้ว ยังคงอยากจะโกหรอ ต่อหน้าสาธารณะ ตระกูลเจียงของฉันรับความอัปยศนี้ไม่ได้ เอาเธอกลับมาหาฉัน ถามให้ชัดเจนแล้ว ฮึม เอามา ปล่อยมือ นี่ไม่ใช่ของเธอ ตามฉันมา เสี่ยวเสี่ยวเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม อย่าโทษพ่อที่ตีเธอ เขาทำทั้งหมดนี้เพื่อเธอ เธอจะขโมยของได้ยังไง ฉันไม่ได้ขโมย ทุกอย่างถูกจับได้แล้ว เธอยังแสดงอาการไม่สำนึก พวกคุณต้องบอกว่าฉันขโมยของใช่ไหม แล้วฉันจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองอย่างไร แบบนี้พอหรือยัง บ้าพอหรือยัง จริงๆแล้วไม่รู้ สี่ปีในศูนย์อบรมสั่งสอนนี้ สอนเธออย่างไร ขอบคุณพวกคุณ สี่ปีนี้ ฉันถูกสอนที่ศูนย์อบรมสั่งสอนดีมาก ฉันเจ็บหัวใจ ขอร้องพวกคุณ ช่วยเรียกหมอให้ฉันหน่อย คุณเจ้า คุณเจียงอยู่ที่ศูนย์อบรมสั่งสอน เป็นโรคหัวใจ คนในตระกูลเจียงไม่สนใจ คุณเจียงเพิ่งเปลี่ยนเป็นหัวใจเทียม หัวใจเทียม ใช่ คุณจะต้องพึ่งพาเครื่องกระตุ้นหัวใจตลอดชีวิต ถ้าเครื่องกระตุ้นหัวใจภายนอกหยุดทำงาน คุณหนูจะมีอันตรายในอีกไม่กี่นาที คนตระกูลเจียง พวกคุณช่างสมควรตายจริงๆ ขบวนรถถอยกลับ ไปกับฉันที่ตระกูลเจียง ฉันจะกลับบ้านไปรับลูกสาวของฉันเอง ย่า ในช่วงเวลาที่อยู่ที่ตระกูลเจียง มีเพียงคุณที่ดีกับเสี่ยวเสี่ยว แต่ตอนนี้เสี่ยวเสี่ยวต้องไปแล้ว ในชีวิตนี้เราไม่มีโอกาสพบกันอีก ชาติหน้า เสี่ยวเสี่ยวจะตอบแทนคุณอย่างแน่นอน พี่สาว พ่อไม่ให้เธออยู่ในห้องนั่งคิดใช่ไหม เธอออกมาได้ยังไง เธอควรกลับไปเถอะ ไม่อย่างนั้นพ่อจะรู้และโมโห ไม่ใช่ให้เธอนั่งคิดอยู่ในห้องเหรอ ใครอนุญาตให้เธอออกมา ฉันแค่มาเจอย่าครั้งสุดท้าย
嗯。
ย่า ช้างเก๋อ เอาคนที่ขโมยมานี่ ให้ฉันปิดเขาในห้องเพื่อคิดใหม่ โดยที่ไม่มีการอนุญาตจากฉัน ห้ามให้เธอออกมา หยุด ให้ฉันเจอใหญ่ครั้งสุดท้ายอีกที อย่าผลักไสฉัน เจียงเสี่ยวเสี่ยว แค่เธอก็กล้ามาแย่งจากฉัน
我抢江家千金的位置，
ตำแหน่งของคุณหนูตระกูลเจียง ฉันบอกเธอแล้ว
江家一切财产
ทุกอย่างในตระกูลเจียง ต้องเป็นฉันเท่านั้นที่สามารถสืบทอดได้ คุณสบายใจได้ ฉันไม่สนใจของตระกูลเจียง อะ พี่สาว คุณอย่าตีฉันนะ โอ้ย หวนหวน คุณนี่มันชั่วช้า แม้ว่าเธอจะไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับคุณ แต่เธอก็เติบโตในตระกูลเจียงตั้งแต่เล็ก เธอคือเนื้อร้ายของเรา คุณกล้าใช้วิธีร้ายต่อเธอแบบนี้ได้ยังไง ฉันแค่ต้องการปลอบใจพี่สาว แค่ไม่ได้คิดมาก่อน พี่สาวยังโกรธฉันอยู่ ในสายตาของพวกคุณ ลูกสาวแท้ๆอย่างฉัน ชั่วร้ายถึงเพียงนี้เหรอ เจียงเสี่ยวเสี่ยว ใช่ไหม ตั้งแต่วันที่ฉันเข้าตระกูลเจียงวันแรก คุณเคยมองว่าฉันเป็นครอบครัวหรือเปล่า เสี่ยวเสี่ยว คุณเพิ่งกลับบ้านวันแรก รอให้ผลตรวจสุขภาพของคุณออกมาไม่มีปัญหา ค่อยใช้ช้อนส้อมของเรา อะ สนุกจริงๆในครั้งนี้ พี่ชาย คราวหน้าจะพาฉันไปเมื่อไหร่ ช้อปปิ้งต่างประเทศนะ โอเคนะ เพียงแค่คุณอยากเล่น พี่ชายพาไปทุกเดือน พี่ชายคุณใจดีจริงๆ รับเงินนี้ไป ไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้ตัวเอง ชำรุดชำรุด ช่างเป็นเรื่องจริงที่ไม่ใช่เด็กเจียง ใจของเธอนี่ ก็คือทำให้ไม่อบอุ่น ไม่ได้ขาดอาหารจากเธอ ไม่ได้ขาดเสื้อผ้าจากเธอ เรามาหาเธอ เพื่อให้ครอบครัวได้รวมตัวกัน ไม่ใช่มาหาเพื่อทวงหนี้ เสี่ยวเสี่ยว รีบง้อหน่อย ขอโทษพ่อของเธอสักหน่อย ฉันจะขอโทษเรื่องอะไร ฉันมาทวงหนี้ งั้นตั้งแต่วันนี้ ฉันจะไม่มีความสัมพันธ์กับตระกูลเจียงอีกต่อไป นี่หมายความว่าอะไร บ้านหลังใหญ่ของเธอ ฉันจะไม่อยู่ที่นี่อีกแล้ว เธอ ตั้งแต่วันนี้ ฉันไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับตระกูลเจียง เกิดมาไม่มีสิ่งใด ถ้าฉันมาโดยไม่มีอะไรเลย งั้นฉันก็จะจากไปอย่างสะอาด เสี่ยวเสี่ยว เสี่ยวเสี่ยว กางเกงตัวนี้ของเจียงฉางเกอซื้อมาในตลาดนัดสามสิบบาท เสื้อผ้าเหล่านี้ก็คือ ตอนนี้ฉันคืนทุกอย่างให้เธอ เธอนี่ตั้งใจจะทำให้ฉันโกรธตายหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น ไม่พอใช่ไหม งั้นฉันจะให้ชีวิตของฉันกับเธอ ทำไมถึงมีเครื่องกระตุ้นหัวใจ เครื่องกระตุ้นหัวใจของพ่อ